ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอ เรียกว่ารูปหล่อ อุดกริ่งหลวงพ่อเงิน ก็ออกวัดท้ายน้ำนะครับ ก็ตัวโค้ดวทนก็คือย่อมาจากวัดท้ายน้ำ พระหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำเนี่ยนะครับ มีการจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2516 ก็โดยการเรียกว่า อุดกริ่ง นะครับ เนื่องจากว่าพระที่สร้างในปี 2515 เนี่ยได้หมดไปอย่างรวดเร็ว ก็ เลยต้องจัดสร้างใหม่อีกรุ่นนึง เรียกว่า รุ่นนี้ก็ องค์ค่อนข้าง ใหญ่ ล่ำ สวยนะครับ ที่สำคัญก็คือ เกจิดังที่ปลุกเสกเนี่ยที่สำคัญก็คือ หลวงพ่อทบนะครับปลุกเสกด้วยครับ ครับมาดูด้านหลังองค์พระนะครับ พระ หลวงพ่อเงินรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่า เนื้อทองผสมก้อนเนื้อทองเหลืองผสม ส่วนใหญ่ก็จะมีแก่ทองนะครับส่วนทองนาคก็จะเป็นส่วนผสมอยู่ด้วย ครับ ก็ออกแบบได้สวยงาม แล้วก็ เรียกว่าสังกติแล้วก็ จีวรคมชัดนะครับ ครับด้านข้างองค์พระก็หล่อ ได้สวยงามมิติตามพุทธศิลป์จมูกหลวงพ่อเนี่ยโด่ง รอยจีริ้วจีวรเนี่ยก็สังกติ ก็พลิ้วเป็นธรรมชาติครับ ต่อมานะครับมาดู ด้านข้าง นะครับ การหล่อเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่า หล่อพิมพ์แบบโบราณนะครับนี่ก็เข้าสูตรโบราณ ก็พระนี้สร้างมาก็รวม 40 กว่าปีแล้วนะครับ ครับใต้ฐานองค์พระจะเป็นรอย เขาเรียกว่า อุดกิ่งนะครับ ก็จะเป็น แบบ อุดแบบโบราณ ครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ